มาครับทุกคนกับทงคัตสึ white sauce จากโซมะครับ
ทงคัตสึซอสขาวของอาจารย์ซูซูกิจานนี้ผมบอกเลยว่าทำได้ง่ายมากๆเลยครับ
ซอสนุ่มฟูสุดๆเลย
Let's get it หลังจากที่เราทำซอสดำของโซมะไปแล้วคลิปนี้เราจะมาทำซอสขาวกันบ้างนะ โดย base ของซอสทงคัตสึตัวนี้ก็คือครีมชองดีที่แหมฟังดูแฟนซีแต่จริงๆ มันคือการทำวิปปิ้งครีมเนี่ยแหละครับ ซอสตัวนี้เราจะต้องตีวิปปิ้งครีมขึ้นมาให้ได้ประมาณ soft peak นะ ก็ปรุงเขาด้วยหัวหอมสับ caper เกลือและซอสทาบาสโกรวมไปถึงสมุนไพรทารากอนตามการ์ตูนเลยครับ ตัวทารากอนอาจจะหายากหน่อยถ้าใครไม่มีก็ปรับไปใช้พวกไทม์หรือออริกาโนได้ ใส่ลงไปที่ตอนคนก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ มันเป็นก้อนเฉยเลย ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะทาบาสโกมันเป็นกรด เลยจะเติมนมปรับเอาจนกว่าจะได้ความข้นที่ต้องการ แค่นี้เราก็จะได้ซอสครีมของทงคัตสึออกมาแล้วครับจังหวะนี้อย่ารอช้านะครับ จับหมูสันนอกมาทุบให้บางลง แล้วก็เอาเขาไปชุบแป้งแห้งไข่และเกล็ดขนมปังให้ทั่วดี ปล่อยเขาลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนสีสวยดีเลยนะ ก็พักไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็นำมาหั่นดูความสุกนะครับ ที่แบบ ทำไปรอบนึงแล้วไง รอบนี้สวยเลย ก่อนจะราดซอสก็ให้มั่นใจว่าตัวหมูเขาไม่ร้อนเกินไปซอสจะได้ไม่ไหลออกหมด เพียงเท่านี้ทงคัตสึซอสครีมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ จะเห็นได้ว่าซอสเนี่ยมันนุ่มฟูเอามากๆ ที่ก็ถึงเวลาลองไปด้วยกันแล้วครับ
เฮ้ย อันนี้อร่อยอ่ะ
ทงคัตสึอร่อยพื้นฐานอยู่แล้วครับ แต่ตัวซอสจะมีความเบาๆครีมครีมมีกลิ่นสมุนไพรตัดขึ้นมาหน่อย ตอนนี้แรกไม่มั่นใจเพราะมันขึ้นจากวิปปิ้งครีมแต่เอาตรงๆตัดเลี่ยนได้ดีพอตัวเลยนะกูดครับ ยังไงก็ไว้ไปลองทำกันดูได้ที่คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ